งานประดิษฐ์เป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะทั้งในบ้านหรือแม้กระทั่งในวัด เคยสงสัยไหมครับว่างานประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยมันสามารถจดขอรับความคุ้มครองได้หรือเปล่า แล้วพระสงฆ์ล่ะสามารถถือสิทธิ์เป็นเจ้าของสิทธิบัตรได้หรือเปล่า The Inventive Step EP นี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันว่าใครบ้างที่สามารถถือครองสิทธิบัตรในประเทศไทยได้ 1นะครับบุคคลที่มีสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลนะครับที่มีสัญชาติไทยหรือ2นะครับถ้าเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลที่ไม่ใช่สัญชาติไทยนะครับต้องอยู่ในประเทศที่มีสนธิสัญญาหรือมีความร่วมมือกับประเทศไทยยกตัวอย่างเช่น Paris Convention หรืออนุสัญญากรุงปารีสนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของสิทธิบัตรหรือ3นะครับมีสัญชาติในประเทศที่ยินยอมให้บุคคลที่มีสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลไทยเนี่ยสามารถเข้าไปจดสิทธิบัตรได้นะครับว่าง่ายๆก็คือยอมให้คนไทยหรือนิติบุคคลไทยสามารถไปจดสิทธิบัตรในประเทศเขาได้นั่นเองและ4นะครับคือมีภูมิลำเนาในระหว่างทำธุรกิจนะครับหรือในระหว่าง อยู่อาศัยเนี่ยอยู่ในประเทศที่อยู่ในภาคีเดียวกันกับประเทศไทยนะครับจะเห็นว่านะครับมันไม่มีข้อจำกัดทางด้านศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยสมณเพศเนี่ยก็สามารถถือสิทธิ์ในสิทธิบัตรได้นะครับและก็มีอยู่หลายรูปด้วยนะครับที่ถือครองสิทธิบัตรที่น่าสนใจที่ผมจะยกมาให้ทุกท่านดูนะครับเริ่มกันที่ฉบับแรกนะครับฉบับแรกนะครับเป็นสิทธิบัตรที่ถือครองโดยพระสมชายนะครับอินทโชโตพโลปการนะครับถ้าผมอ่านชื่อท่านผิดก็ช่วยคอมเมนต์แก้ไขให้ผมหน่อยนะครับเป็นสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนเวียนความดันอากาศนะครับโอ้เป็นงานวิศวกรรมเลยนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับก็เป็นเครื่องจักรนะครับที่ สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้จากความดันอากาศสามารถพกพาไป ตรงไหนก็ได้นะครับก็ใช้ในงานเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับมาถึงงานที่2นะครับหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจะมีแค่งานธรรมดาหรือเปล่ามันมีงานที่ advance ไปกว่านั้นด้วยนะครับงานนี้นะครับเป็นงานที่ถือสิทธิ์โดยพระสุธีรัตนบัณฑิตนะครับร่วมกับฆราวาสอีกหลายท่านที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ เป็นเครื่องจักรนะครับที่ใช้ในการอ่านและก็ถ่ายรูปบันทึกคัมภีร์ใบลานนะครับโอ้เป็นยังไงบ้างครับมันดู advance มากเลยตัวเครื่องนี้นะครับมันประกอบไปด้วยหัวสุญญากาศนะครับหัวจับสุญญากาศเนี่ยในการที่จะจับยึดคัมภีร์ใบลานนะครับแล้วก็มีในเรื่องของกล้องดิจิตอลนะครับในการถ่ายรูปแล้วก็บันทึกคัมภีร์ใบลานนะครับมีสายพานในการลำเลียงนะครับมีแผ่นกดทับที่เป็นกระจกในการยึดคัมภีร์ใบลานให้อยู่กับที่นะครับเพื่อจะได้สามารถที่จะจัดเก็บภาพหรือว่าบันทึกข้อมูลได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับถูกสร้างมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการอ่านคัมภีร์ใบลานหรือว่าในการเก็บ ข้อมูลที่อยู่บนคัมภีร์ใบลานนะครับให้สามารถที่จะถนอมรักษาไว้ซึ่งคัมภีร์โบราณนะครับไม่ให้ถูก กระทบกระเทือนหรือว่าเสียหายไปจากการกระทำโดยมนุษย์นะครับซึ่งเจ้าเครื่องจักรเนี้ยก็จะมีกลไก IoT ต่างๆที่สามารถควบคุมได้ในระยะไกลอีกด้วยล่ะครับส่วนงานที่3นะครับเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ สมุนไพรนะครับหรือยานะครับยาโบราณต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่างานนี้นะครับ ถูกยื่นโดยพระมหาขวัญชัยนาคยุตโตท่านนี้นะครับท่านได้ยื่นสิทธิบัตรไว้กว่า50ฉบับเลยนะครับที่พูดถึงเรื่องของยารักษาโรคที่เป็นยาสมุนไพรต่างๆงานนี้นะครับพูดถึงกรรมวิธีการผลิตยาสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการรักษาไข้พิษนะครับขั้นตอนที่ประกอบไปด้วยสมุนไพร5ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟ้าทลายโจรนะครับหัวกระชายนะครับใบพลูคาวนะครับใบหนุมานประสานกายแล้วก็ใบเหงือกปลาหมอนะครับ5อย่างนี้เป็นองค์ประกอบของสมุนไพรในสูตรนี้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับทุกท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยมันมีแค่งานประดิษฐ์หรือเปล่านะครับมีแค่สิ่งประดิษฐ์หรือเปล่ามีแค่สูตรที่เป็นยาหรือเปล่าไม่เลยนะครับมันยังมีงานที่เป็นสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับซึ่งสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นสิทธิบัตรที่คุ้มครองแค่รูปร่างรูปทรงภายนอกของผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะครับไม่ได้คุ้มครองไปถึงในส่วนของฟังก์ชันของผลิตภัณฑ์นะครับและสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ผมจะยกมาให้ทุกท่านได้ดูที่ถือสิทธิ์โดยพระสงฆ์นะครับมีอะไรบ้างนะครับไปดูที่งานแรกกันเลยนะครับงานที่1นะครับหลายท่านอาจจะรู้จักพระรูปนี้เป็นอย่างดีนะครับนั่นคือสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ของพระราชภาวนาวิสุทธิ์หรือหลวงพ่อธรรมชโยนั่นเองนะครับสิทธิบัตรฉบับนี้นะครับเป็นสิทธิบัตรออกแบบเต็นท์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับก็เป็นงานดีไซน์เต็นท์นะครับก็สามารถที่จะนำมาจดเป็นสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ในงานออกแบบชิ้นถัดไปนะครับเป็นของพระสุพจน์ปะมุโทนะครับเป็นงานสิทธิบัตรออกแบบ JD นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ดูนะครับ JD ที่ว่านี่คือ JD อะไรนะครับก็เป็นคล้ายๆพระอบนะครับที่เอาไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองนะครับก็สามารถนำมาจดเป็นสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ได้ไม่ได้จำกัดสิทธิ์ว่าต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นที่สามารถยื่นขอรับสิทธิ์ได้นะครับพระสงฆ์เนี่ยก็สามารถที่จะขอรับสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรหรือสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ได้นะครับซึ่งเป็นไปเพื่อการเกื้อหนุนต่อสาธุชนต่อสังคมต่อสิทธิ์นะครับต่อ โลกต่างๆนะครับที่ต้องการได้ใช้ประโยชน์จากงานประดิษฐ์นั้นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจที่ทาง The Inventive Step อยากจะนำมาหยิบยกบอกเล่าให้กับพวกเราทุกๆคนได้ฟังกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ATPSERVE และก็ The Inventive Step ของเราด้วย EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ